สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อนนะครับ ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับ รุ่นนี้หายไปนานนะครับ ไม่ได้เจอสวยๆเลย ลองมาชมตัวนี้นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ Nissan teana นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยๆ ไม่มีโดนหนัก ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รับประกัน ลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจสมาชิกกันหรือไม่นะครับ ตัวนี้เปิดมาที่ราคา สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ สนใจไปทดลองขับเจรจาต่อรองกันครับ ราคาเขาตั้งเราก็ต่อขายได้ เราก็ซื้อครับ ลองชมดูได้เลย สภาพสวยงามพร้อมใช้นะครับ ใครหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้หรูหราแน่นอนนะครับ ภายในดูสวยนะครับ ออกชูโทน แต่แต่งลายไม้นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลังม่านหลังนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก เอ บี เอส ครบเครื่องเลยครับ หาเอาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ สภาพสวยงามครับ มือเดียวป้ายแดงวิ่งมาน้อยครับ หนึ่งแสน กิโลเมตรโดยประมาณ พาไปศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยนะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ หนึ่ง เดือนนะครับ สนใจเอาไปใช้งานได้เลยครับ สภาพพร้อมสมบูรณ์ ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะครับ ทรงดีสีสวยครับ รับประกันเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ และท่านก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในเทียน่าคลับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook มีคนรีวิว มีคนใช้งานมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจสมาชิกกันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้สวยครับ หาเอาไว้ใช้งาน ขอย้ำให้ไปทดลองเจรจาต่อรองนะครับ ของซื้อของขาย นี่เลยครับ สภาพสมบูรณ์หาเอาไว้ใช้งาน ลองชมลองพิจารณาดูก่อนเลยครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนะครับ ด้วยความหรูหราของเทียน่าไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ราคาแบบนี้คนที่เล่นมือสองนิยมชมชอบนักเชียว ลองชมดูก่อนนะครับ ตัวนี้พุชสตาร์ทนะครับ ลองเอาไปทดลองขับดูท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ และถ้าไม่มั่นใจว่าเป็นไมล์แท้หรือเปล่า พาไปศูนย์ได้เลยครับ วิ่งมาประมาณนี้ของแท้ครับ รับประกัน ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานให้รีบไปทดลองตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะครับ สามแสนเก้าพัน บาท เจรจาต่อรองกันได้เลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ